ประสบการณ์ที่ทำงานในสาขาภูเก็ตก็จะมีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำดิบเราไม่มีแหล่งน้ำดิบเป็นของตัวเองบริบทของสาขาภูเก็ตเราซื้อน้ำของเอกชนใช้น้ำจากแหล่งน้ำของชลประทานซึ่งประกอบด้วยสามอ่างหลักๆก็มีอ่างเก็บน้ำบางวาดอ่างเก็บน้ำคลองกระทะและก็อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำประมาณปีหกหนึ่งเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงทำให้แหล่งน้ำดิบทั้งสามแหล่งของชลประทานเริ่มลดลงก็เลยวางแผนลดการใช้น้ำด้วยการออกประกาศแจ้งผู้ใช้น้ำให้ทราบว่าเราจะลดการใช้น้ำท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไม่เห็นด้วยครับ ท่านก็จะได้เชิญเชิญไปพบที่ศาลากลางเพื่อจะหาแนวทางว่าเราจะทำยังไงให้มีน้ำใช้ตลอดช่วงฤดูแล้งประปาควรจะไปหาแหล่งน้ำดิบมาเพิ่มมีการประสานโดยผู้จัดการเข้าไป คุยกับเจ้าของขุมแล้วก็มีท่านรองผู้ว่าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรากฏว่าเราก็ได้ขุมน้ำมาปัญหาต่อมาก็คือว่าเราจะต้องมีการประสานงานเรื่องการใช้งบประมาณในการที่จะซื้อน้ำการจะเดินท่อน้ำดิบไปที่สถานีผลิตน้ำก็มีปัญหาเนื่องจากว่ามันเป็นไกลเราก็เราก็มองเห็นว่าถ้าอย่างนั้นใช้สถานีผลิตน้ำอยู่ที่ที่ดินและขุมน้ำซะเลยก็เลยมีนโยบายว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ใช้เป็นระบบ Mobile Plant ซึ่งประกอบได้รวดเร็วแล้วก็สามารถผลิตน้ำได้เร็วก็ของงบประมาณจากส่วนกลาง Mobile Plant มาผลิตน้ำแล้วก็วางท่อเชื่อมกับท่อจ่ายน้ำของการประปาที่ผ่านขุมน้ำต่างๆอยู่แล้วได้น้ำมาส่วนหนึ่งก็ยังไม่เพียงพอเราจ่ายน้ำได้ในเฉพาะในพื้นที่ราบส่วนพื้นที่สูงเนี่ยเรา ไม่สามารถจ่ายน้ำได้เนื่องเนื่องจากแรงดันน้ำไม่พอนำรถบรรทุกน้ำ ของการประปาไปส่งน้ำให้ผู้ใช้น้ำในโซนสูงรถน้ำที่ส่งก็ยังไม่เพียงพออีกก็ประสานงานกับจังหวัดขอรับการสนับสนุนรถน้ำของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแขวงทางหลวง มูลนิธิ รวมถึงขอ กำลังคนและก็กำลังรถจากกองทัพภาคที่สี่ก็มีทหารมาช่วยรถประมาณสัก หกเจ็ด คันเราเริ่มส่งน้ำตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม ไม่มีวันหยุดอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้รับการประสานงานและก็ ความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆในช่วงที่เราประสบปัญหาในส่วนต่อมาก็ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ที่จะใช้ รองรับในช่วงหน้าฝนที่จะเข้ามา มีการวางแผนว่าต้องทำฝายทำฝายในคลองต่างๆที่มีอยู่เพื่อที่จะรองรับ ช่วงหน้าฝนที่จะมาถึง นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้เราเอาน้ำท่าก็คือน้ำฝนนี่แหละที่ตกลงมา ในช่วงหน้าฝนเอามาใช้ส่วนน้ำที่ที่ลงในอ่างเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งที่จะจะมาถึงในในครั้งต่อไปก็ได้มีการทำฝายไว้หลายหลายส่วนใช้น้ำจากอ่างอย่างเดียวเราไม่ได้ใช้น้ำท่า จากนโยบายของท่านผู้ว่าท่าน ผู้อำนวยการชลประทานเราก็มีการทำฝายไว้รองรับน้ำฝนเราประสบผลสำเร็จในการทำงานที่ผ่านมาเราสามารถ ผ่านวิกฤตภัยแล้งด้วยความร่วมมือของ ทุกภาคส่วนไม่ว่าอุปสรรคขวากหนามข้างข้างหน้ามันจะเป็นยังไง เราก็ต้องไปให้ถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้สุดท้ายก็คืออยากจะฝากให้ น้องๆทุกท่าน นำประสบการณ์ที่ ผมได้นำมาไม่ว่าจะเป็น เสี้ยวหนึ่งของการทำงาน เพื่อจะเป็นประโยชน์กับน้องๆใน รุ่นต่อๆไปครับขอบคุณครับ